ซื้อปลาทูไปใส่ด้วย
อันเนี้ยเปลือกออกหมดแล้ว
โอ้ยมะรุมเยอะจังเลยเนาะนี่ โอ้มันเป็นต้นใหญ่เนาะ
ถ้าแวะมามาซื้อให้น้องเลย
อ๋อมันต้องลูกขนาดนี้ใช่ไหมเอาแกงได้เนี่ย
ใช่ใช่
ถ้ามันจะไม่มีข้างในมันเนาะ
อ่อนก็แกงได้ลูกอ่อนแกงส้มเลยไม่ต้องไปแกะ
อ่าใช่
อ๋อต้องแก่เนาะ
อันนี้ก็ขนาดนี้เนี่ยเมื่อวาน
ไม่ถ้านั่นน่ะลูกขนาดนั้นแกงส้มเลยอร่อยมาก
อ๋อครับ มะรุม
ค่ะ
อร่อยกว่าอย่างอื่นด้วย
นี่ครับ นี่ครับมะรุมโอ้อันนี้ก็ใช้ได้เนาะเนี่ย
ค่ะ
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ โอ้ต้นมะรุมครับเรามาเจอมะรุมอยู่ที่เคหะ มีนบุรีนะครับตอนนี้ โอ้ทำไมยืดดกจังเลยเป็นฤดูของมันเหรอ
ไม่ค่ะถ้าฝนไม่ตกเขาก็จะดกถ้าฝนตกเน่าหมด
นั่นเหรอ อ๋อแล้วฝนตกมันจะไม่ออกใช่ไหม
ค่ะมันจะเน่าหมด
อ๋อถ้าฝนมามันจะไม่มี
เนี่ย
ถ้าเป็นหน้าแล้งมันจะมีใช่ไหม
ฟักทองปลูกที่ไหนไม่รู้ ฟักทอง ของอ่างทอง
อ๋อ
มาลุมมาตุ้มครับอันนี้มาตุ้มอันนี้มาลุม มาตุ้มมาลุม
ฟักทองปลูกแถวนี้ไม่ได้กินหรอก
อ๋อ
มันไม่เป็น
ไม่เป็นลูก
ภาษาอีสานเรียกบักอึ
มันที่น้ำมันตื้น
มะอึมะอึมะอึ
ค่ะ
มะอึมะอึ
ค่ะ
ฟักทอง
ถ้าแฟงอะได้ฟักทองไม่ได้
น้ำมันตื้น
ครับ
น้ำมันตื้นฟักทองมันต้องน้ำไม่เลอะไม่เยอะ
ค่ะ ค่ะ
ดกมากครับพี่น้องต้นเดียวขายกำไรเป็นพันพันล้าน ไม่ธรรมดาพี่น้องเนี่ยเอาลงมา
สมพรปากค่ะสมพรปาก
สุดยอดเฮงๆปังๆนะ
เดี๋ยวถ้ามาหนูจะ
อันนี้รีบ
ถ้า
แวะมาเลย
ไปแกงเลยนะ
พูดง่าย
ใช่
ถ้า
เพราะป้าขูดตั้งแต่เช้าเอ้
ซื้อปลาทูไปแกงใส่
อ๋อ
ยปอกตั้งแต่เช้า
ถ้าฝนตกมันจะไม่มีใช่ไหม
เน่า
อ๋อมันจะไม่ออกเลยหรือมันเน่า
เออ เน่าหมดใบก็เน่าหล่นลงมา
อ๋อ ถ้าหน้าแล้งมันจะออกดอกประมาณนี้โอ้แจ๋วมากเลยแจ๋วมากเลย
ออกออกออก ในนู่นแหละทางนั้นแล้วป้าปลูก
โอ้หลายต้นเลยนี่ปลูกเองเหรอครับ
ค่ะ
ปลูกแต่สมัยไหนครับ
10 กว่าปีแล้ว
อ๋อ อันนี้กี่ต้นนี้กี่ปีเลยครับต้นนี้
10 กว่าปีเหมือนกัน
อ๋อครับผม
ปลูกจากเม็ดนะเนี่ย
นั่นเหรอ
แม่นเลย
โอ้แน่นอนปลูกอะไรขึ้นดีเนาะ สุดยอดแสดงว่าต้องไปปลูกทุเรียนนะวันนะ
<laughs>
มันน่าจะได้ขึ้นนะลองเอาทุเรียนปลูกลองดูเผื่อมันขึ้นบ้าง
อืม ค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมาหนูจะแวะไปด้วยถ้าลูกมาแถวนี้หนูจะแวะมาเอา รีบไปแกงเลยนะนั้นอ่ะ ใช่ใช่ก็จะรีบไปแกงเลย
มาลุมมาตุ้มครับนี่มาลุมสุดยอดมากเลย ขอบคุณครับ